สวัสดีครับพี่น้อง FC สุขุสุขคนครับผมมื้อนี้นะครับลงปลาหนองวัดพื้นที่นะครับเนี่ยเป็นหนองข้ามบังไฟครับ
ไฟดาบเนี่ย
หนองนี้เป็นหนองเก่าแก่นะครับหนองเก่าแก่ที่สุดในหมู่บ้านครับผมนะหนองนี่ก็พูดเลยครับประมาณ500 ปีครับผมนะมื้อนี้ปลาสิน้อยสิหลายสมัยนะครับพี่น้องนะครับตึกกันแบบแฉนๆนะครับแบบไทยบ้านเฮานะครับพี่น้องติดตามครับผมเส้นแจ๊ครับผมเนี่ยเส้นแจ๊คุมพ้นพระอรหันต์ครับผมเนี่ยครับ อันนี้เป็นเส้นดาบครับเส้นดาบครับเอ็นยังดีครับผม สุริยะ สุริยะบันทานะครับผม นะครับ
มันได้
ปลาไหล
คนแล้ว
บอยนะครับเนาะเอาหนึ่งสองสามเอาเลย
เอาเลย
คือมาถึงความกันมันเถอะ โอ้ย แบบแข็งๆเลยตัวเนี่ย
เส้นไหนก็เส้นเขาหมูเนี่ย ผมมาลั่งมาอย่างเดียวเลยได้บ่
แตกซ้ำเบิ้งพี่น้องหมอลำวันแหครับผมแจกก็แจกที่นี่บ่ นักงานเขาก็
มันเต้นไปพี่
พูดออกพูดเหรอพูดเหรอ ออกเหี้ยเหรอ
บ่มันเต้นไปพี่
พี่
โว้ยตัวเดียวก็ดอก ถืออะไรก็สั่งมา
ไปสุดเกียรติ นี่แหละมาอีกแล้วครับพี่น้องมาอีกแล้วนี่ครับเส้นแจนะครับพวกพ้นพระอรหันต์นะครับขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับหนึ่งไร่นี่เอาขึ้นมาช่วยข้างนอกกันนะเพื่อนคนนี้ เอาขึ้นมาช่วยกันมาช่วยกัน พี่น้องมาช่วยกันนี่นี่ความอลังการนะครับนี่ครับ ของพี่น้องที่นี่นะครับเด้อ
เรียงกระดังมันแล้วมันล่มก็
ไฟครับน้องข้างไฟ
กันเท่าฟ้า
มันบ่คือดอกมาดูหน่อย ปลาบ้านเฮาปลาบ้านเฮา
มันอยู่หันหลังล่าก็ต้องไปเอา
ปลาดุกหน้า
บ่ล่ะปลาขาวเนี่ยเข้าไปลงเข้าแหน
เอาไปพันไหม
ไม่กินมันยังนี่แหละผู้คน
ลาพอเที่ยงว่าท่านว่า
เอามันแล้วมันไหม
ลองกัน
โอ้พอแล้วมัน
เดี๋ยวกันนะ
ปลาช่อนใหญ่ เนี่ยหากินทั้งทีแล้วเนาะไม่สอง
เยี่ยม ครับอันนี้ผลงานสำหรับเส้นเทียนะครับเด้อลงปลาหนองค้างบั้งไฟมือนี้ครับผมนะ
ไม่แก้เดี๋ยว
สุดยอดเลยครับอันนี้หนองนี่เขาจะลงทุกปีนะครับนะหนองนี่ลงทุกปีเลยแต่ว่าหนองใหญ่เนี่ย4 ปีลงทีหนึ่งครับหนองใหญ่กับวันที่21 มีนาคมครับผมนะฮะ ใกล้จะฮอดนะครับผมจะจ่อนี่แหละนะครับเดือนนี้ครับพี่น้องนี่ครับผม
อันนี้ขนาดย่อมย่อม
นี่ขนาดย่อมๆนะครับนี่ผืนละ300มือนี้ครับคุ้มแล้วครับนี่แต่บาง 5กิโลแล้วครับผมอันนั้นผืนละ400ยืนตะฟัง200นะครับผมถ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อพี่น้องนะครับสำหรับผู้กดไลค์กดแชร์ขอให้ร่ำให้รวยถูกหวยรวยเบอร์สุขทุกคนนะครับสุขีสุขังสตังค์มิใส่ความเจ็บใจได้ความไข่ใหญ่มี
นั่นที่ร้อยมีปัญหา
เอาว่าให้ปลาเดียวป่ะเนี่ย
ขอบคุณครับ